สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นค่ะ EP นี้เปิดแบ่งโชคเก้าชั้นนะคะ ในวันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเชื้อ ลูกผสมทับทิมนะคะ ด่างลงก้านค่ะ ด่างลงก้าน ด่างลงก้าน อันนี้เป็นไม้ยอดนะคะ ไม้ยอด อันนี้เป็นไม้ยอด นี่ก็ไม้ยอด ไม้ยอดมีอยู่ที่2ต้นนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นไม้หน่อ ไม้หน่ออันนี้นะคะ 1 2 3 4 4ยอดขึ้นนะคะ ไม้4ยอดบวกนะคะ ไม้4ยอดบวกหลายต้นเลย อากาศหนาวๆนะคะ เขาจะมาสีชมพูเข้มกว่านี้นะคะ ไม้4ยอด5ยอดบวกเลยนะคะ หลายยอดเลย อันนี้ก็แทงออกมาหลายหน่อเหมือนกัน ก็ลูกค้าสามารถไปแยกได้นะคะ รอให้โตกว่านี้ก่อนก็ได้ก็ไปแยกอีก หรือจะแยกช่วงนี้ก็สามารถแยกได้นะคะ แยกก็ให้เขามีระบบรากด้วยนะคะ จะได้ติดดีค่ะ หรือถ้ายังไม่อยากแยกก็ รอไว้ก่อนได้นี่ขนาดเล็กๆนะคะ ยังด่างเลย ด่างลงก้านนะคะ ด่างลงก้าน สำหรับกระถางนี้นะคะ กระถางนี้เอาไปที่500ส่งฟรีค่ะ500ส่งฟรีนะคะ เนี่ยดูความด่างนะคะ สวยมาก คือแบบคุ้มสุดคุ้มนะคะ500ส่งฟรี มากกว่า5ยอดอย่างแน่นอนค่ะ 1 2 3 4 5 6เยอะเลย ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงแตกเยอะขนาดนี้นะคะ ส่วนอันนี้ยังไม่แบ่ง อันนี้กลัวลูกค้าเลี้ยงจะไม่รอด เดี๋ยวนุชจะเลี้ยงไว้ก่อนตัวนี้ให้ที่500ส่งฟรีพอค่ะส่วน ยอดนี้นะคะ ยอดนี้สวยมาก นี่ ด่างลงก้านกันแบบนี้เลยนะคะใบนี้ก็จะมีตำหนินะคะ ก็ขอคนที่รับได้ค่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะ อื่นๆเป็นอย่างไร อันนี้ถ้าเกิดว่าเขาได้ความเย็นนะคะ ช่วงหน้าหนาวเขาจะสวยมาก เขาจะสวยมาก นี่เชื้อทับทิมก็จะด่างลงก้านนะคะ ชมพูแดงสวยๆเลย ต้นนี้เปิดให้ที่2,500 พอ 2,500 ค่ะ 2,500 ส่งฟรีนะคะ 2,500 ส่งฟรี 2,500 ส่งฟรี นุชได้แม่เข้ามาก็ 5,000 แล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรก็แบ่งไป ก็ ขาดทุนบ้างไม่เป็นไรค่ะ <laughs> แบ่งกันไปอันนี้ให้ที่ 2,500 พอตัวนี้500นะคะ500ส่วนตัวนี้ อันนี้ก็จะโดนแมลงช่วงกลางคืนนะคะ ขอคนที่รับได้ อันนี้ก็จะเป็นใบใหม่ ถ้าอย่างที่บอกค่ะ คือพวกโชคเก้าชั้นนะคะ เขาชอบอากาศเย็นๆค่ะ ถ้าได้ความเย็นเขาส่วนมากโชคเขาจะไปสวยช่วงหน้าหนาวค่ะ ตอนนี้ถ้าใครจะเก็บก็ อาจจะได้ไปชมช่วงหน้าหนาวอีกรอบนะคะ ส่วนต้นนี้เอาไปที่ 1,900 พอ ให้ที่ 1,900 นะคะ ใครสนใจก็ ต้นไหนก็สามารถแคปส่งให้หนูทางไลน์ได้นี้มีตำหนิตรงนี้นะคะ ขอคนที่รับได้นะคะ ส่วนตัวนี้เป็น เชื้อทับทิมเหมือนกัน คอมแพคก้านสั้นก้านสั้นมากนะคะก้านสั้นมาก เป็นด่างลงก้านแต่ว่าด่างจะไม่ด่างแรงเท่าตัวนี้อันนี้ยอดใหม่กำลังมานะคะยอดใหม่กำลังมา ก็ใบนี้โดนแมลงช่วงกลางคืนกัดต้องขออภัยนะคะแล้วก็ขอคนที่รับได้ด้วยตัวนี้เป็นทรงดีมากทรงสวยกระถาง9นิ้วนะคะ ตัวนี้เปิดอยู่ที่ 2,000 บาท เปิดอยู่ที่ 2,000 บาทนะคะ ใครอยากจะได้ไปเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะลูกค้าสามารถไป up size ได้เลยไปลงอ่างมังกรแบบนั้นก็ได้นะคะไปลงได้เลยค่ะแล้วก็ทำการรดน้ำเช้าเย็นนะคะแค่2เดือนเท่านั้นค่ะ ตัวบิ๊กบึ้มเลยนะคะ ต่อไปค่ะต่อไปตัวนี้จะเป็นตัว เนี่ยตัวนี้เขาจะออกไปแบบ ดำม่วงแดงดำม่วงแดงอันนี้เจออากาศเย็นๆนี่สวยมากค่ะ บางสวนเพิ่งจะออกมาปล่อยนะคะเพิ่งจะมาปล่อยปีนี้เห็นอยู่ บางสวนเพิ่งจะมาปล่อยเวลาที่เขาเป็นแม่พันธุ์ไปอ่ะ สวยมากดูใต้หลังใบใต้หลังใบออกเป็นแดงๆนะคะใต้หลังใบเขาจะเป็นแดงๆ อันนี้ก็ทำจำนวนไว้อยู่ค่ะเนี่ย เขาจะออกแบบนี้นะคะเนี่ยเขาจะออกแบบเนี้ย ดำม่วงแดง อันนี้โดนแมลงกัดช่วงกลางคืนค่ะก็วันนี้มีแบ่ง ที่1หน่อก่อนละกัน1หน่อก่อนละกันนะคะ กระถาง8นิ้วตัวนี้เปิดอยู่ที่ 1,500 นะคะเปิดที่ 1,500 ดำม่วงแดงเปิดที่ 1,500 นะคะ ใครสนใจก็เนี่ยความลายมาแล้วเดี๋ยวเจอความเย็นไปนี่สวยเลยนะคะ เปิดที่ 1,500 นะคะใครสนใจโทรหาหนูได้นะคะ 0644787995 ค่ะ ต่อมาค่ะต่อมาจะเป็นเชื้อของทับทิมนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะจริงๆจะออกชมพูเข้มกว่านี้นะคะถ้าได้ความเย็นนะคะอันนี้จะเป็น ต้นใหญ่กระถาง11นิ้วนะคะอันนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลยเดี๋ยวแบ่งไซส์เล็กให้ก่อนไซส์เล็กตัวนี้ อันนี้นะคะ ก็จะตำหนิตรงนี้ ก็จะฟอร์มแบบนี้นะคะฟอร์มแบบนี้อันนี้เอาไปที่400พอ400นะคะ400บาท ต้นที่2นะคะต้นที่2ต้นที่2อันนี้คือเชื้อของพวกทับทิมนะคะ สามารถรดน้ำเช้าเย็นได้เลย พวกนี้จะเป็นไม้หน่อนะคะ อันนี้จะเป็น เป็นตอเขาอยู่ในนั้นอีก2หน่อยังไม่สามารถแยกได้อันนี้กระถางที่2นะคะตัวนี้ก็ให้ที่ ตัวนี้เอาไปที่500นะคะ500 500พอแล้วก็อันนี้จะเป็นต้นที่3ต้นที่3อันนี้ก็เอาไปที่500แต่อันนี้ขอให้ใบนี้แก่แข็งแรงดีกว่านี้ก่อนนะคะเราจะส่งให้นะคะอันนี้ต้นที่3นะคะ ต้นที่3ให้ไปที่500พอ เจอความเย็นนะคะ เจอความเย็นช่วงหน้าหนาวนะคะ สีจะเข้าดีกว่านี้นะคะ เป็นสีชมพูสวยมากอ่ะต่อมาต้นใหญ่ต้นใหญ่ ต้นใหญ่เอาไปที่900พอค่ะ ไม่ต้องถึงพันหรอก ปกตินุชเปิดอยู่1,500นะคะ ไซส์ใหญ่ ๆ อันนี้อ่ะเอาไปที่900พอค่ะอ่ะชอบตัวไหนก็สามารถแคปส่งให้นุชทางไลน์ได้เลยนะคะ